สวัสดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ เรามาเดินชมตลาดนัดสระสี่เหลี่ยมวันอาทิตย์ครับผม ไปดูกันเลยครับ
เอาจ้ะนี่ตรงนี้ได้อีกสองแผงเนี่ย
เนยกรอบครับผม
ตรงนี้
20 บาท น่ากินครับ ทำสดๆใหม่ๆครับ นี่ก็ ต้นตำรับครับคอหมูย่างสูตรเกาหลี นี่ น่ากินจ้ะ
ร้อนๆเลยจ้า
ร้อนๆเลยครับออกมาเลยนะครับ อากาศดีครับวันนี้ นี่แม่หูหมูน่ากิน
หมูกระดูกอ่อนเด้อ
เป็นด้านมันญี่ปุ่นครับมันเทศญี่ปุ่น สลัด มีหอดปลาทูมาวันนี้
วันนี้มีเมี่ยงปลาทูจ้า
โอ้เมียงปลาทูพร้อม ขนมครกครับ
ครกจ้า
ครับนี่กำลังเม็ดครับ
20 บาท3 ถาด50จ้า
นั่นว่าโปรโมชั่นแล้ววันนี้อากาศดี ตำยั่วๆครับตำยั่วๆรับคนละครึ่งด้วยใช่ไหมเนี่ย
รับคนละครึ่งด้วยครับ
โอ้เยี่ยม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  ออกมาเลยนะครับผม ผักดอง
มีเสี้ยนดองหอมดองแล้วก็ผักกุ่ม
โอ้เสียนดองไหม
กุ่มยังมาตัด
กำลังชงครับ น่ากินครับโอ้ย
ดอง
ออกมาเลยนะครับผมครับวันอาทิตย์จ้ะ
นะจ๊ะ
ตรงนี้ก็
มะพร้าวนะจ๊ะมะพร้าวสด
มะพร้าวสดมะพร้าวปั่นมีหอดปลาหมึกมาขายให้วันนี้
รวมมีจ้ะ
ครับ
หมูแห้งนะคะอร่อยมาก
ครับปลาหมึกครับปลาหมึกก็มีนะจ๊ะ แตงโม อะไรนี่สวรสหรือน้ำส้ม
ครับน้ำส้ม
มะพร้าวลูกมี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียเบิร์ดรูปหล่อครับ
ไก่ทอดครับผม
ครับไก่ทอดปึงปัง
มีปีกมีตูดมีขาครบวงจรเลยครับวันนี้
ครับนี่น่ากินครับ
หนังไก่ก็มีของหวานก็มีกินแล้วปึงปังตลอดครับ
ครับ
ผม นะสวัสดียูทูบเบอร์ด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
คนหล่อของประจำทีมงาน
ครับ
จ้า
ออกมาเลยนะครับ ออกมาเลย สินค้าเราพร้อมขายแล้วครับ รางวัลที่หนึ่งก็เยอะ เสียดาวมาว่าวันนี้
เคยอยู่นี่จะดาว
นี่
มา
ผักบ้านครับฟักทอง20 บาทเหลืองกำนากิน
มาปั๊บ
โอ้อายุยืนอายุยืนอากาศดีครับ ไม่ร้อนครับ คึมคึม ผักนอก คันช้อน ขนุนสดขนุนต้มจ้ะฝั่งนี้เป็นแกงสำเร็จครับ ลาบหมู โอ้น่ากินเลยลาบหมู
พี่ รับเขาเลยไหม
น่ากินมากครับ ตรงนี้ก็เป็นด้านมันทอด กล้วยทอดจ้ะ กำลังทอด กำลังลง ครับ ข้าวโพดคลุกเนยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่ยำแม่มณีจ้ะวันนี้ไม่มีมะม่วง จ้ะเป็นขนมเป่า
พ่นควัน
อ๋อขนมพ่นควันครับมาแทน เป็นด้านลูกชิ้นยังไม่เสร็จเลยจ้ะ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
อ๋อ นี่ครับ5 บาทกำลังเรียง ชิ้นครับกำลังเรียง
แม่น
หอมน่ากินจ้ะ
มาเยอะๆนะคะ
ออกมาเลยครับออกมาเลยไม่มีฝนแล้วฝนเมืดแล้ว
หมดแล้ว
ตกตะเลิดแล้ว
ไปไหน
ไปนู่นเดี๋ยวบ้านเหลี่ยมมัน
ไปเหลี่ยม
ไปบ้านเหลื่อมเลยค่ะ
เขียวเขียวไปทางนู้น
กล้วย10 บาทแม่หวีอย่างใหญ่เนาะ
วุ้นก็มีนะคะ
จ้ะวุ่นวายคือวุ่นอะไรน่ะ
วุ้นอร่อยค่ะ
วุ้นอร่อยจ้ะจ้ะจ้ะวุ้นอร่อย
ไข่ก็มี
ไข่ก็มีจ้ะไม่แพง
ไข่สดๆค่ะ
ออกมาเลยนะครับออกมาเลย ตลาดสระสี่เหลี่ยมวันอาทิตย์ครับ อากาศครึ้มดี ไม่ร้อน โอ้ข้าวจีแม่เขามุมเลยนะวันนี้เนาะ
ข้าวจีค่ะ
น่ากินครับ
ร้อนๆจ้า
ร้อนเลยอากาศเย็นๆเขาทางเลยเนาะวันนี้เนาะ
จ้า
นี่ครับกำลังปิ้งร้อนๆเลยจ้ะออกมาเลยครับ
ผักปลอดสารก็มีนะคะ
ครับผักปลอดสารก็มีมาวันนี้ มีสลัดโลมาอีก มะเขือเทศก็มี
มาจากสวนเอง
ขายตรงเลยใช่ไหมนี่
ขายตรงเลยไม่ได้รับของจากใคร
นี่ครับมะเขือราชินีมะเขือเทศ จ้าเดี๋ยวจิมาเดี๋ยวออกมาซื้อ เมี่ยงมดแดง
นี่มดแดงค่ะ
โอ้ โหแต่ไข่ก็ไปสอยกันไหนวะนี่นะ
สวยจากปลาจ้ะ
แม่ บ่ต่ำกว่า2 โลเลยเนาะ2-3 โลกว่าวะ
2 โลกว่าจ้ะ
จี ยังน่ากินครับ แกงครับผักบ้านครับ มีแกงอะไรเบ้างจ๊ะ
มีหลายอย่างช่องค่ะหลายอย่างหลายแนวมีข้าวเหนียวมะม่วงมีกล้วยบวชชี
มีกล้วยบวชชี
แกงหน่อไม้มียำแกงขี้ก็มีแกงขี้แกงยำ
โอ้โหน่ากินมากครับ
นี่ค่ะมีขี้มียำ
นี่ยำหูหมู
หมูยอ
หมูยอ ออกมาเลยนะครับออกมาเลยอากาศดีแล้วฝนไม่ตกแล้วจ้ะ จ้า ไม่ตกแล้วจ้าไปทางนู้นเนาะไปนู้นไปตกบ้านเลื่อมแล้ว
ถ้าตกอีกจะทำยังไงนี่ตาอี๊ด
ตกแถววังโพไปนู่นแหละ
นี่
นะ ถ้าตกก็มาเบิกค่าแรงกับผมได้เลย ปลาส้มปลาส้มครับนี่สายก้าง <coughs> หมูสดๆจ้ะ160ครับวันนี้ นี่ น่ากินมาก ตับก็มีจ้ะตับหวาน
ไส้อ่อน
ไส้อ่อน
ไส้ใหญ่
จ้ะ
หัวหมู
หัวหมูก็มี
หนังหมูหมูสับค่ะ
โอ้โหมีครบเลยครับออกมาเลยนะจ๊ะ ตรงนี้ก็มะขามเชื่อม มะขามแช่อิ่ม
ให้เป่าล้าน
ยาคูลไฮมอส จ้ะ
ครับผม
ครับขนมไทยครับกำลังเรียงจ้ะตะโก้ขนมถ้วย ข้าวต้ม ถั่วแปบขนมชั้น พืชขนุนฝอยทอง เป็นด้านไก่ทอดหมูทอดจ้ะ โอ้ยน่ากินแท้ มีโอกาสก็ออกมาเลยนะครับผม ไก่ต้มน้ำปลาครับกำลังผลิตเลย
โอแมน
ใต้น้ำพูดผิดขอโทษขอโทษไก่ใต้น้ำครับเนี่ยน่ากินมาก
โบแมน
โอ้โห40 บาทครับ น่ากินมากออกมาเลยนะจ๊ะ ปลาสดๆครับ มีขาด้วย กำลังลงครับสารทะเลก็กำลังลง สวัสดีครับอาจารย์จ้า เหมือนเดิมนะจ๊ะน้ำส้ม น้ำกระเจี๊ยบน้ำอ้อยจ้ะ ฝั่งนี้ก็ ถังเงินถังทอง ครับกำลังลงกำลังทำแล้วนี่ เคฟครับมาเลยนะจ๊ะ ตรงนี้ก็ ปลาตายแล้วจ้ะนี่ ไปค้าขายปลาตาย มีหอดกุ้งมานี่เจ๊
มีหอดปลาแดก
นี่ โอ้ทำมาหลายอย่างใช่เนาะ ตอนนี้ก็หอยครับ หอยเชอรี่วะละ โอ้น่ากินครับนี่ หอยเชอรี่หมูอะไรก็ยังส้มนี่ส้มหมูป่ะ
ส้มปลาค่ะ
ส้มปลา ผักดองครับ ออกมาเลยนะครับผม สินค้าเรามีเยอะแยะมากมายจ้ะ อากาศดี ซูชิ ครับ ครับผมโอ้มาถึงก็ได้ขายเลยวันนี้มวยเทนเนี่ยวันนี้หมานที่เก่าแหละพี่หมานที่เก่าครับครับ ออกมาเลยนะครับออกมาเลยด้านขนมปัง มาคนเดียว เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขายของอยู่บ้านครับ
นี่ เขาท่าเขาท่า แล้วแยกสาขาก็ได้ดอก มีโอกาสก็ออกมานะครับผม ข้าวมันไก่ ด้านพริกหอมกระเทียมจะเฮงๆสองพี่น้อง ครับหนุนโอ้ยิ้มปุ้ยเลย มีหลายอย่างหลายแนวแท้
ไปเลือกได้นะคะ
ครับผม ร้านประจำอยู่บ้านเหลื่อมนะจ๊ะนี่เฮงๆสองพี่น้อง มีโอกาสก็แวะไปอุดหนุนกันหน่อยนะครับ ครับผม ข้าวมันไก่ทอดไก่ต้มครับอันนี้ไก่บ้านเลยนี่ทำเองเลยนี่โอ้ครับผม KFC เบอร์เกอร์ครับกำลังทอดกำลังลง ครับกำลังทำครับ มีโอกาสก็ออกมานะครับผม ฝั่งนี้ก็ยำแหนมจ้ะ น่ากินครับยำแหนม30จ้ะโอ้ยพอกินกันเนาะผักบ้านครับผักเขือถั่วเป็นโลจักบาทนี่หอยจูบนี่
40 บาท
40 บาทครับ ออกมาเลยนะจ๊ะ ฝั่งนี้ก็เป็นเห็ดนางฟ้าบะทอดนี่วันนี่
ทอดจ้ะยังไม่ได้เตรียมเลยจ้ะ
นี่โอ้มีหอดเห็ดทอดด้วยครับ เอาไม่ทันแล้วล่ะพอจะลงก็ได้ขายเลยครับของแกแน่นอนจริงๆขายดีมากมันอ่อนดีเนาะ
จ้ะเก็บมาใหม่ๆเลยจ้าขอบคุณอันนี้นะ
มีโอกาสก็ออกมาเลยนะจ๊ะ ตลาดสระสี่เหลี่ยมครับผมอันนี้ก็ส้มค่ะกำลังลงฝนตกละลืมนิดนึงเลยพากันออกมาช้าวันนี้แม่ค้านี่ก็เป็นด้านเสื้อผ้าครับฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยว ขอบคุณมากครับ